สวัสบบดีทุกท่านสวัสบบดีทุกท่านข้าพระเจ้าสันติสุขเพชรเจ้าสัวเนาะมาอนีทังเ้าก็ได้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่หฮอได้มาเยี่ยมยามมาเที่ยวสม้มเนาะตัวนี้เป็นเคือเค่อนไฟฟ้าเนาะเขื่อนไฟฟ้าน้ำเงิมเนาะนี่คือผบรรยากาศของตัวเขื่อนไฟฟ้าน้ำเงิมเด้อที่ว่าเคยเห็นกันแต่งแต่โดนๆนะตัวนี้ได้มีโอกาสเนาะได้มีโอกาสดีได้ที่ได้มาเห็นเนาะนี่ก็คือบรรยากาศของเกี่ยวกับ รบหลบเนาะของเขื่อนเนาะตัวนี้เนาะก็จะมีการตกแตง่งสวยงามเนาะมีการปลูกดอกไม้เนาะก็จะมีเป็นาอาหารมีเป็นตูปก,กินเขากินน้ำได้ตามสะดวกเนาะเป็นาอาหารและเครื่องดื่มเครื่องน้ำเงื่อนหนึ่งเนอ,อตามป้ายปีนองป่องป้ายเฮาเนาะนะแต่ท่านก็พามาเบิกบรรยากาศเนาะช่วงนี้เป็นเป็นเฮ็ดเป็นบนอลนันป้ายอีกเนาะโอ้โหว่าเป็นบอลส้มใหญ่เป็นบอลไทโฮ ามาเบ่งอืมทางไหนโอ้ขอทางไหนขอทางนี้เนาะ โอ้คุณมีไข่ปลาไข่ปลาแหงปลาเกี่ยวมิสมปลาตอวทีว่เขาออกมาจังมาถามเบิ้องนี่กัเป็นบอนเนาะเป็นาอาหารบอกอาหารมีโน,โนเกะเกาเนาะเป็นบอนเบิ้องวิวพี่น้องเอ้ยวิวงามแห่งตอนนี้เนาะแต่กระถือมามาตอนนี้ถือว่าโ่งดีที่สุดที่มากเลยโหก็คือเฮาจะได้บรรยากาศ เนาโปรโตกเนาะแดดบ่ออกแห้งเนาะพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อตอนนี้เป็นฝ้าคืมๆที่ว่าบรรยากาศดีเนาะเป็นบรรยากาศดีที่สุดเนาะเฮาจะมาเห็นเขาเป็นท่าโอ้เขาแปลงท่าโมเมนต์เขาปิดแมนเขาแปลงท่าเซียนว่าเขาก่าบุรณะใหม่แต่เแี๋ยวมันาเขาก่าแปลงท่า,า,ทามเซีเวยววัอน,ออนอ่าสางแรงท่องเที่ยวใหม่จนถึงล้างเขื่อนเลยล้งเขื่อนตัวนี้เขื่อนว่าหลังเขื่อนเปล่าเนี่ ในหลัางตัวหนาโอ้ล้างเขื่อนข้างหน้าเขื s <S ่อนบอลไปเขาลองเพื่อนดีลรเราเอดเพื่อนตลาดมันหนาเขื่อนเนาะนี่อยู่อยู่ถึงพูนเขาลองใช่แล้วตอนนี้เขาอยู่ตหลังเขื่อนเขื่อนไฟฟ้าครับไฟฟลีไฟฟ้ามือหนึ่งเนาะบอนที่อยู่ใงเรื่องนื้อเบิ่งบรรยากาศรอบๆอบเรือพี่น้องด้วยแฟนคลับเนาะเอฟซีทุขธานเนาะเอฟซีสุขธาน เห็ดเชีดทุกท่านนะมาเบืองนะเห็นบรรยากาศดีแห้งบรรยากาศดีแห้งเนาะอ่ะข้าพเจ้าเองก็กสิเก็บภาพเก็บวิดีโอให้ทุกท่านในเบิองไว้น้ำกันเนาะเดี๋ยวเข้ามาเบิองเลยอันนี้นะทุกท่านเนาะตัวนี้เนาะ ปกติเ้าสิขึ้นไปแต่ว่าเพิ่นแปลงทาง่าอีกไปว่าหลายเนาะเห็นในเงื่อนไหนก็เห็นใน YouTube เห็นอยู่ในโซเชียลสันสาว่าท่านเห็นตัวจริงแบบนี้ตัวจริงแบบนี้มันก็เป็นบรรยากาศที่เพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นก็ตั้นผู้เนาะตั้นผู้ซ้องขังเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นเขื่อนเฟื่อฝ่าในแล้วผู้ข้างนั้นผู้ข้างนี้แล้วก็แล้วก็ คุดผู้ลงไปบเห็นบ่มันก็เป็นน้ำเงื่มที่มันไหลผ่านก่อนทัมบิดอย่างเนี้ยไหลผ่านก่อนทัมบิดเออซีเมนเป็นน้ำไหลแบบนี่เนาะเออซีมเมนน้ำไหลมาหอมนี่เป็นน้ำเงื่มลงมาอ่าเป็นน้ำวันนี้เังกระผู้ดูหนีงกระผู้เนาะอืมบันนี้ก็เรียกว่ามันโอกาสเหมาะสมกว่านี่โอกาสเหมาะสมดูตรงนี้อ่ดันไปปุ๊บวันนี้น้ำก็ทั้งปุ่นเนาะก็เป็นน้ำเงืมน้ำน้ำค้างไวเนาะน้ำค้างไวเป็นอ่างน้ำที่ ตามที่ข้าพเจ้าคิดว่าตัวนี้เพืชนะาจะเฮ็ดเป็นอันหนันไหวนี่เพราะว่าผู้น่าจะบ่มาหอดน,นี้แต่ว่าก็บตรงนี้ก็สังเกเขื่อนไปเฮ็ดหม่เลยเฮ็ดหม,ม่เล<า>ยเบื้องจากตัวนั้นเนาะอ่ะาเบื้องจากตัวนั้นต้นก็ะเฮ็ดหม่ต้นใหม่เกิดน,น้ำรังกันเสียปะต้นใหม่เกิดน้ำรังเนาะคิดว่าต้นเกิดน้ไม้น้ำรังต้นก็ต้องเฮ็ดเป็นเขื่อนต้นรังก็เป็นแบบนี้เนี่ยฮะรัก็เป็นแบบนี้เป็นแบบอดหลอกเป็นแบบนี้อืมเป็นแบบพีชเลยก็บตรงเป็นทางปล่อยน้ำ แต่ว่าน้ำก็ได้ออกมาตามแต่ในปก,กนติแต่ว่าระบบระบายน้ำก็บอกว่าอยู่บนใดแต่ว่าพี่น้องสังเกตบังเดอรอยู่ข้างล่างเนี่ยเด้อตัวนี้ครับประจอกกับโมกาเอากองไปไก่ขนาดนีน้ยนะโมกาเสียงเจ้ากลับไปมีป่าเนาะเป็นป่า,าตัวนี้เเ้า็อีหยงตัวนี้นตัวนี้เป็นท่อป่าให้อาหารป่าเนาะโอ้ีโหแม่ป่าดีตัวนั้นแม่ป่าดีโอ้ขอคือว่าเขาเห็ุอีหยังนี่โอ้เจ้ามากจ้ยังจักเนาะ เอยเดียวมาเห็นตั้งแต่ปูนก็มาเบิ่งยะเห็นข่อยเห็นอยู่เฮ็กเลียลงไปมีเนาะแสดงว่าโอ้เขาไปซื้อหนูหัวอาหารอยู่หันหัวอาหารอยู่หันเออแต่ไก่ยางรงมากแต่กมางปอนปลาเซนี่เม็นผมเม็ดปอนปลาปอนหัวอาหารปอนหัวอาหารอยู่นี่ให้โอ้ปลาพบนน่ะเต็มเลยเออเจ้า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 กาแห้งเนาะเจ้าน้อเจ้ากาจะกาเล่งลงอย่ามันตกปะมือสั่นเรากาเล่งแงจะเตะเลย เออจุ่มก็ซู้มอยู่แต่โอกาสที่อ่ะคุณน่ะปลาคุณน่ะเห็ปลาคุณน่ะอู้คุ่ะปลาน่คุณน่ะเป็นมูเป็นฟูแเือด้วยปลาแต่แที่ไเป็นตะยันรถมือโลก็เป็นโลกอย่างหนึ่งก็โลกยานควมสูงอยู่เต๋อปลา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 หลอกลายนึงคนโอ้ก็คือว่าคือคีเรลูไปยังน่ะอืมอืมจักว่าอันนั้นรู้จักว่า เขาใส่หัวอาหารเนาะนี่เนาะแลนวเราทุกคนเอามาหัวอาหารมาใส่ตรงนี้เนาะขึ้นนี่เนาะมนราคามะกะไลลงไปตามท่อนี่เออกระว่าเจ้าเงี้ยจะจังจังเออเอออ้าเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันมุมนี่เด้อเอาเปลี่ยนกันกละองนี่นะเจ้าทายหัวมามุมนี่เออ่ะันนี้เขาเดียวเบิ่งอยู่ไก่ได้มันตัวใหญ่สำนีเนาะขัดไปไกลๆจากสีใหญ่สำหรับใครคุณเน่ะปลาเป็นหลานโตคนนี้นี่คุณไปชิมหน่อยตัวนี้ จะได้ว่า่ะสดงว่าข้าวเสือนี่ใสอยู่นี่เนาะข้าวเสือหัวอาหารมันใสพุ่มเนี่ยมันีดยมันเต็มอยู่เนาะมีนคาดแล้เเ้าสังเกเด้อนี่เส้นซุปเอาเป็นขมูนี่บ่ได้กระตามที่แบบสัดมันเคยกินมันจะอยู่อ้นน่กันส้นุสางองค์กรมันกนบได้มั่ได้กินมันอยู่แค่บยูบริกินแค่นี้ไหมบ ปปลาายังมันก็มีคนไดมาอยู่นี่ได้หนิเบออนี่กันหนนี่มันเป็นข้อมูลท่ามสะท้อนไบตก็คือบอลได้มีเหยื่อกินมันจะอยู่นี่ใช่บ่อืนี่กันมันิได้ทอตี่ลงไปคือคล้ามากกับสื่อว่าอาหารมาป้อนลูกคล้มากกับสื่ออาหารมาวอาหารมาป้อนลูกแล้วปลามันจะอยู่เองแต่ธรรมาสะแบบ่รวะมันก็มากแลนี่มันจะเป็นแบบว่าอยู่ในสมองอันหน่อยนิดมันนะมันจะจืดแต่ว่าบอลนี่มันได้กินนะอืมไปกันใช่ไหม าเฝ้าอยู่บ่นีมันคนมาอยู่วงกลนเหมนกันเลูดนะเต็มเลยพูนะหวานพูดูลยอูดเปหลานหมเลยท่นบอกกลัวพูดไปยังหวัไปยังหวังไปยังวันเป็นหลานหลานรมดเลยพูดนะไปยังวงนี่ มงบอว่าพอนัที่มันได้ยูได้กินมันจะยู่เรอเเต็มีนตรตงเหนับเขาเขาว่าเพื่นเว่าเขาต้องทุมนี่เขาต้องทุมมันทุ้มก็ต้องก่อสร้างกป่าโอเคปลาปลากับป้า่น เป็นล้านเป็นล้านคุณแล้วคุณบกค่ะอู้คุณอ่ะเป็นแบบปาป่นบนบนหาอาหารมันไ่หคคนขาว่อาหารเหรอขายอาหาร่กอเนาะแม่กอนมาให้สี่ันนี้สีบ้านโอ้บนี่บเดเงโนโลจล็ิโลจิีบออืมบห้าเนี่ยลป่าน่ะ เด็กเขาบอกเอ้าเขากินนี้หมดเลยทุกทีทปวดเน้่ะว่าเขาพอนว่าาหารกกับปลาแม่กินรวมเมเป็นเ่นเี่พาหามเอนามทิมขี่เหามมันหามทีมขี่เงี้ยหามห้าป่าดิ งามาป่าคณะป่าวานันแฮบัดเดียวดดิมานง่วามแห้งพี่น้องงามแห,งหง้งเนาะหมูเพื่อนทุกคนงามแห้งเดอ้อนี่เดอ้อ <g ay> ตอนนี้ก็ไังมากนี่ <g ay> นี่ <g ay> นนเนาะข้า <g ay> มาส่วงแรงเนี่ยแบบนี้ถือว่าดีที่สุดเด้อพี่น้องเดอ้อเนาะหมูเพื่อนเนาะมายงามคำเนี่ยดีเพราะว่าให้ทุกให้ทุกท่านเนาะเบิ่งตะเวนเนาะ ว่ากนามาซำนีเขาจะได้เก็บภาพได้งามเนาะเขาจะเห็นงามกันามายง้มอาจจะเป็นยงม้มเสาหรือว่าอาจจะมอสมหมือกันแต่ว่า,าคืออาจจะมาบนท่านของยา,า,า,า้มเสาเนาะมีแต่ว่ากันมาสำสวงแรงๆแบบนี้เนาะตอนนี้กะประมาณหาโมงเนาะหาโมงย่างซำซีมุ่งปลายหาโมงผู้ดีมากงามเนาะคือบรรยากาศแบบนี้เนะะานะเพราะว่าแสงเนาะแสงแบบมันอ่อนผู้ดีงามเนาะเดียวเห็นงาม สไลลงไปตาออกแลุกไปตมัคือคือัูมุมนี้มันกระบืเพ็รนี่มันกระบืมีนี่มุมนี้บ้อกระบือมีอันมุมนี้มี่กู่ะเป็นดันลาดโตทันซัดปลาปลาเนี่ยกูกูน่ะเป็นเป็นดานลา